BCM Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม FC ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นเกมรับนะครับ เล่นยังไงให้เป็นรถบัสนะครับ <laughs> อ่าถ้าทีมที่คุ้นเคยกันดีก็ในฤดูกาลนี้ก็ดูอย่างแมนยูนะครับ เป็นตัวอย่างเลยนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาจัดการเซตแท็กติกนะครับ ตัว Defense นะครับ เกมรับผมแนะนำให้เป็นแบบ Heavy Touch เลยนะครับ ก็คือตัวนักเตะเองจะได้ไล่ press บอลหนักๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่อง stamina นะครับ เพราะผมลองดูแล้วเล่นได้ทั้งเกมนะครับผม ส่วนเรื่องของความกว้างในการยืนของทีมนะครับ ผมแนะนำเป็น ยี่สิบ ก่อนนะครับ ยืนให้ชิดๆกันหน่อย ส่วนรับลึกก็เน้นรับอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ มาดูเกมโต้กลับกันบ้างนะครับ ให้ใช้เป็น long ball แล้วก็เป็น direct passing นะครับ สาเหตุที่แนะนำก็คือเวลาเราเสียการครองบอลนะครับตัวนักเตะจะได้ไม่ต้องหลุดตำแหน่งเยอะนะครับ เพราะว่าเราเน้นเป็นรับแล้วก็โต้กลับแบบรัดกุมนะครับผม ต่อมาเราไปดูในหัวข้อคำสั่งรายบุคคลนะครับ ตรงนี้เราจะใส่ทุกคนเลยนะครับผม เริ่มต้นที่คู่เซนเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับเกมรุกไม่ต้องสนนะครับ เรารับอย่างเดียวนะครับ ตัว interception นะครับให้เป็น aggressive นะครับ ก็คือการอ่านการตัดเกมนะครับ ก็คือให้นักเตะพยายามเข้าตัดเกมเลยนะครับผมไม่ต้องรอจังหวะนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ส่วนในคู่ของพวก คู่ wing back นะครับ wing back นี่ก็ไม่ต้องเล่นเกมรุกนะครับ ให้ยืนรับเน้นรับนะครับผม อ่า ตัวเกมรุกก็อาจจะให้เป็น default ไปก็ได้นะครับ มาดูคู่คู่กลางนะครับ คู่กลางรับนะครับ กลางรับก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากตัวเล่นเกมรุกเราก็ให้เป็น default ไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาใส่ตัวของ interception ให้เป็น aggressive เหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ให้เน้นเป็นยืนตรงกลางนะครับ ยืนตำแหน่งตรงกลางเลยนะครับผม ไม่ต้องไป cover ปีกนะครับ cover wing นะครับ พูดง่ายๆก็คือให้นักเตะในทุกโซนของเรานะครับ เน้นเล่นเกมรับนะครับ ส่วนคู่หน้าซ้ายขวานะครับ หน้าซ้ายขวาก็คือให้ลงมาช่วยเล่นเกมรับแค่นั้นเลยนะครับ ส่วนหน้าเป้านะครับ หน้าเป้าเราก็คือให้เขายืนเป็น หน้าหลักเลย ไม่ต้องลงมาช่วยด้านหลังเลยก็ได้นะครับผม ก็คือเซตประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวคำสั่งรายบุคคลนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมขอไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวของ gameplay นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจว่าคำสั่งไหนใช้ทำอะไรนะครับ ไปเปิดดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมทำไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูใน ตัวเกมเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานไปนะครับ ก็คือที่ผมเอาแมนยูมา แมนยูนี่จะเป็นทีม จะเรียกว่าทีมใหญ่ ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อืม นักเตะมัน พวกค่า stat ของนักเตะมันไม่ได้เหนือกว่าทีมอื่นเท่าไหร่นะครับ เหมาะแก่การที่จะเอามาทำ อ่า สังเกตดูนะครับ กองหลังผมนะครับ จะยืนเป็นหน้ากระดานนะครับ แล้วก็นักเตะเข้า press เข้า เข้า press บอลนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นการบีบบอลแบบ heavy นะครับ การขึ้นเกมนะครับ อ่า เป็นก็จะขึ้นเกมไม่ได้ขึ้นได้เร็วอะไรนักหนานะครับผม เพราะว่าเราเน้นเล่นเกมรับนะครับ แต่เวลาโต้กลับมันจะได้เรื่องกว่านะครับ สังเกตดูว่านักเตะเราจะ เขาจะมีการไล่ press บอลเร็วนะครับ แล้วก็ดูที่คู่ อ่า คู่แดนกลางนะครับ จะสังเกตเห็นเพราะว่าผมใช้คำสั่งเป็น cover center นะครับ เขาจะไม่ เขาจะไม่วิ่งออกมาในส่วนของ ด้าน ด้านข้างเลยนะครับ ก็จะเกาะอยู่ตรงกลางครับ เอาง่ายๆเหมือน เหมือนเราเปิด เปิดช่องให้เขาบุกทาง พวกหน้ากึ่งปีกไปเลยนะครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อจังหวะเอาเนี่ยครับ ให้เขาเจาะกลางมา เพราะยังไงซะเดี๋ยวเขาเจาะ เจาะกลางมา เดี๋ยวเขาก็ cut back กลับเข้าไปนะครับ เพราะมีโอกาสที่เราจะตัดได้อยู่แล้ว ถ้าเราเอาพวก กองหลังหรือคนกองไว้ในจุดของด้านตรงกลางนะครับ ตรงกลางของในจุดสนามของเราอะในแดนเรานะครับ มันก็จะมีจำนวนคนเยอะกว่า สังเกตดูนะครับ ผมรับทั้ง สิบเอ็ด คนเลยเห็นไหมครับ ก็คือแผนนี้ก็คือเรียกได้เลยว่า รถบัสนั่นเองครับ การ การโต้กลับนี่อาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งด้วยแมนยูไม่ได้มีนักเตะที่มี speed จ๋าๆจัดๆนะครับ อ่า ไม่ได้มีความแม่นยำเรื่องของ เทคนิค stat การส่งอะไรที่เฉียบคมนะครับ ไม่เหมือนลิเวอร์พูลไม่เหมือน ตัวของแมนซิตี้นะครับ ก็จะไป ไปลุกได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวาเยอะ เอาง่ายๆเอาเราซื้อเวลานะครับ ซื้อเวลาถ้าเผื่อไปเล่นกับ user หรือกับคนที่มีตัวนักเตะที่เก่งๆนะครับ ในพวก อะไรอะ Ultimate Team นะครับผม สังเกตเห็นเลยว่านักเตะเยอะมากนะครับ นักเตะของแมนยูนะครับ กองกันเลย แล้วด้านหน้าแทบจะไม่ขึ้นนะครับ อ่า ที่สำคัญนะครับ การ press บอลนะครับ การไล่แย่งบอลนะครับ เข้าถึงเร็วมากนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ คือยังไงซะ ถ้าเขาเล่นบอล ตรงกลางนะครับ เขาไม่วิ่งฉีกออกไปด้านข้างนะครับ ไม่เล่นด้านกว้าง ยังไงก็ เรามีโอกาสที่จะตัดบอลได้สูงนะครับ มีโอกาสตัดบอลได้สูง คู่เซนเตอร์เห็น ไหมครับสาม
Well, it came to nothing in the end.
ตัว รวมทั้ง
The press.
ตัว ฟูลแบ็กเองนะครับ ก็ไม่ขยับขึ้นมานะครับ ไม่ขึ้นมาเลยนะครับ
Doku.
ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรา ทำเป็นทีมรับนะครับ
On the ball, Ruben Dias.
แทบจะแบบ
Jeremy Doku.
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ
Fluency of movement.
เรารอสวนรอโต้กลับอย่างเดียวนะครับ
Foden.
อ่า ระดับความยากตามที่เห็นเลยนะครับ ผมปรับเป็น Legend นะครับ
On to Haaland. Might jump in front.
ปรับเป็น Legend นะครับ
Has it back. Is it going to be? And a goal for Manchester City!
ก็
They forge ahead in this final.
มัน มัน ซื้อซื้อเวลาได้นะ
Let's see what it means in the grand scheme of things.
ครับแต่การ ที่ว่าเราจะโดนยิงไหม ไอ้นั่นก็ คือความ
Yeah, here's the setup play.
ละเอียดในการ
Well, it's a great little back heel, isn't it?
control นะครับ
But should the keeper be beaten at his near post?
ในการ control จอยอีกว่าเราห้ามพรวดนะครับ
I don't think so. He really needs to do better in those situations.
ห ลักๆก็คือ การ control นะครับอ่าตัวนี้
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
ผมจะ ยังไม่ ได้ลงรายละเอียดนะครับ control ก็คือเราพยายามอย่าเข้าบอลพรวดนะครับ ให้กดตัวจ็อกกิ้งนะครับจ็อกกิ้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่พรวดไม่ผลีผลามนะครับ ยังไงซะมันก็
Bernardo Silva.
มันก็ไม่หลุดตำแหน่งนะครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญอย่า อย่าทำการเรียกนักเตะ อีกคนเข้ามา
Could pick out a teammate.
press ช่วยนะครับ ถ้าคุณไม่ แม่นจริงนะครับ
Really good challenge.
มันจะเสียตำแหน่งเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ สังเกตการลุกนะครับ เราจะไม่ได้ อ่า หวือหวาเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะมีตัว
Well, that's a really stylish piece of running.
ของฮอยลุนนะครับ ที่ยืนเป็นหน้า เป้าคนเดียว
Now just one minute of time.
นะครับ
United looking to plot a route back into this game.
ก็สาเหตุหลักๆก็คือพวกหน้ากึ่งปีกของเรานะครับ ไม่ว่าเป็นหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ ผมให้เขาลงไปช่วยในเรื่องของเกมรับนะครับ เวลาโต้กลับนะครับ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดึงจังหวะนิดนึงนะครับ หรือถ้าใครเล่นในทีมที่มีพวกหน้าเป้าเร็วๆนะครับ คุณอาจจะเลือกเอาก็ได้ว่าจะให้ใครลงมาบ้างหรือไม่ลงมาบ้าง ก็ไปปรับแท็กติกเพิ่มเติมนะครับ ลองเซตดูนะครับ เอาที่มันเหมาะสมกับตัวตัวเรานะครับ อย่างของผมเองผม ผมว่าแบบนี้มันมันก็ซื้อซื้อเวลาซื้อเกมได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสในการยิงนะครับ ที่แน่ๆเลย คือนักฟุตบอลเรานะครับ ยืนพันแข้งพันขาหมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นได้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็มีจังหวะพลาดเองนะครับ พลาดแน่ๆครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าพรวดพลาดนะครับ ยังไงซะ เดี๋ยวเขาก็เคาะบอลไปเคาะบอลมานะครับ ก็เป็นโอกาสของเรานะครับ อ่า ดูในในตัวของระดับความยากที่เป็น Legend นะครับ เขาก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ตัว เอ ไอ ไม่ได้ปล่อยให้เราเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับผม บีบทีละสองคนเลยนะครับ
Too close to the goalkeeper.
Well, I think those stats tell you everything.
ก็อย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะได้โต้ดูไป
They may build-up play has been good, but their finishing hasn't.
เรื่อยๆนะครับผม
They just seem to lack belief in that final third.
ก็อาจจะตัด บ้างเป็นบางช่วงนะครับ นะครับ
Well, now on the ball, can
อย่าง ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเราได้ตัดเกมนะครับ แล้วก็สวนขึ้นมานะครับ
So back underway.
ก็มันอยู่ที่ความแน่นอนหรืออ่า
They've levelled it at one one here.
การ control ด้วยนะครับว่าเราจะ
Alvarez. Walker.
ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะจบสกอร์แล้วเรายิงได้คมไหมแล้วก็ถ้าเรา press เขา เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ
Bernardo Silva.
มา
Ball with Rodri.
เราจะไล่เขาจนไหมหรือเขาจะพลาดไหมนะครับอย่างนี้ครับเขาก็
Alvarez.
ส่งส่ง ใกล้ๆส่งชิดๆนี่ครับ
City moving the ball forwards. What can they do from here?
อย่างตัว ฮาแลนด์ไปวิ่งไปเองก็หมดแล้วครับมัน ไม่มีใครขึ้นไป
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
อ่าแล้วมันก็ เหลือของเรา อยู่เยอะนะครับ นี่ ข้อเสียก็คือของแมนยูก็คือฮอยลุนนะครับถ้าใครเล่นอยู่ก็น่าจะรู้ว่าฮอยลุน stat น้อยมากนะครับ overall อยู่แค่เจ็ดสิบเจ็ด
Silva.
เจ็ดสิบแปด
Here's Alvarez.
เองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนั่นคือฮอยลุนครับ ไม่ได้เป็นที่เป็นนักเตะที่มี
Took a really smart piece of defending to stop them.
speed จี๊ดจ๊าดอะไรนะครับ
Could be a chance to break here.
แอนโทนี่ก็มีอยู่ครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแปดสิบกว่านะครับนี่ครับก็ต้องเรียกว่าต้องใจเย็นบ้างนะครับต้องใจเย็นหน่อยนะครับเวลา ปั้นเกมมันอาจจะ
Phil Foden.
ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ
Foden. And City on the front foot near the end of this contest.
เท่าที่เล่น ดูก็คือ ได้ผลดีนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ใช้แผนในลักษณะนี้อยู่
Still level here.
ประจำนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเล่นในพวก
Oh, great play.
Ultimate Team นะครับผมจะมีพวก
And time is of the essence.
หน้าซ้ายหน้าขวาที่มันเร็ว
Corner awarded to Manchester City.
แล้วก็หน้าเป้าที่ มัน มี speed ที่มันจี๊ดจ๊าดกว่านี้มันก็จะเห็นผลนะครับ
And played short.
เห็นไหมครับสุดท้ายเขาก็ cut back อยู่ดีนะ ครับ
Very fine challenge in difficult circumstances.
ไม่ว่าจะเป็นเอ ไอ หรือไม่ว่าจะเป็น User ด้วยกันยังไงก็ cut back นะครับเพราะว่าถ้าเข้าไม่ได้
Oh, splendid skill.
มันต้อง cut back อยู่แล้วนะครับ แล้วจะสังเกตเห็นว่านักเตะเราเนี่ยมันยืนกองเต็มเลยนะครับ ดูครับแดนกลางก็แน่นปัดเลยครับคือ
Foden. Mateo Kovacic.
มองไปไหนมันก็จะเห็นนักเตะเรา เต็มไปหมดเลยครับอ่าที่สำคัญนะครับผมแนะนำให้
Anthony.
ยืนตำแหน่งนะครับทีมให้แบบให้ชิดกันครับโอเคเดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยวไปดูอีกแมตช์นึงนะครับแมตช์นี้เจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมระดับความยากผมเปิดเป็น Legend นะครับ Legendary นะครับ Competitor เปิด On นะครับผม อ่า ตัว Competitor ก็ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงครับไปย้อนคลิปดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาจัด ตัวนักเตะเหมือนเดิมนะครับตัว ความกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำยืนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ไม่ อย่าอ่าอย่าสี่สิบแล้วกันอย่าสี่สิบ ห้าสิบมันผมว่ามันกว้างไปนะครับเราจะบีบโซนอยู่ตรงกลางนะครับส่วนความลึกก็ประมาณสักสี่สิบกำลังสวยนะครับ ไม่ต้องดันขึ้นสูงนะครับเพราะเราเล่นเกมรับ อ่าการโต้กลับนะครับ Build up play ก็คือเป็น long แล้วก็เป็น direct passing นะครับผม change creation นะครับเป็น direct passing นี่ครับ ความกว้างของนักเตะเหมือนเดิมนะครับผมยืนที่สี่สิบนะครับการที่จะให้นักเตะเข้าไปเล่นลูก corner อะไรนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผม มาเหมือนเดิมเลยนะครับมาตั้งแต่ กองหลังผมจะปรับเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ก็ไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็คือ ปรับการตัดบอลนะครับ การตัดบอลให้เป็น aggressive นะครับ aggressive หมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องให้นักเตะนะครับใน back four ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นนะครับผมไม่ต้องขึ้นทำเกมรุกนะครับ อ่า ไม่ต้องขึ้นทำเกมรุกให้ยืนค้างไว้ อ่าในตัวตัวอื่นอาจจะเป็น default ก็ได้นะครับผม ส่วนคู่กลางรับนะครับ กลางรับก็คาเซมิโร่เนี่ยครับเป็นเราเป็น cover center หมดเลยนะครับ เมสันเมาส์ก็เช่นกันนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าถ้าแผนไหนมีมีคู่กลาง สอง คนก็สบายครับ ก็ให้เป็น cover cover center หมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องให้ให้นักเตะทางออกไปปีกไปบล็อกด้านปีกไม่ต้องนะครับ ให้คือยืนตรงกลางเป็นหลักนะครับ ส่วนตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับ พวกนี้ก็คือให้ลงมาช่วยเกมรับนะครับ อ่า หน้ากึ่งปีกซ้ายขวาก็ให้ลงช่วยเกมรับนะครับผม การตัดเกมก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เขาเล่นตามปกติเป็น default ไปเลยนะครับผม อ่า อย่างแอนโทนีอย่างเงี้ยก็ลงมา ส่วนฮอยลุนนะครับ นี่หน้าเป้า หน้าเป้าก็คือ อ่า ไม่ต้องให้ลงมาช่วยเกมรับนะครับ ก็คือให้เขายืนห้อยโหนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ว่าเราจะได้เล่นในลูกของการโต้กลับเร็วนะครับผม
An ocean of fans descending upon the stadium.
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ไปแบบรวดเร็ว เพราะว่าผมไม่อยากจะให้คลิป
At long last, the wait is over.
มัน ยืดยาว สักเท่าไหร่นะครับ
A warm welcome to Wembley.
โอ เค มาดูนะครับ
This is Derek Ray, joined on the commentary box by Stuart Robson.
เหมือนเดิมนะครับผม จะสังเกตเห็น ว่า ชุด back four ผม
And we're approaching kick-off time in what promises to be a spectacular F A Cup final.
จะยืนอย่างนี้ แล้วก็ยืนชิดกันนะ ครับ ถ้าสังเกตในจอจะ จะเห็นว่าผมจะปล่อย ให้ตัว
It is Manchester United taking on Liverpool.
หน้ากึ่งปีกของลิเวอร์พูล เองมีตำแหน่งมีพื้นที่
Well, Derek, as a youngster growing up, this was the day that every young footballer dreamt of, playing in the F A Cup final, walking out in front of a hundred thousand fans at Wembley,
เล่นเยอะนะครับ ปล่อย เขา วิ่งยาวๆไปเลยนะครับยังไง ก็ cut back ยังไงก็วิ่งตัด ในเหมือนเดิมนะครับ อ่า
broadcast around the world, it still brings a tingle to my spine, and I'm really looking forward to this one.
มันสามารถ control ได้ง่ายครับ นี่ ก็คือ ถ้าเราเป็นการ อ่า
And United have it back.
เข้าแย่งแบบ ตัว Heavy เอง นะครับจะสังเกต
Moving into the advanced position, and he's in.
เห็น นี่ไง โต้กลับนะครับก็คือถ้าตัดบอลได้มันก็ต้องอยู่ที่ความแน่นอนของเราด้วย
Oh, yes! Manchester United have made the opening statement in this final.
นะครับว่าเรา ตัด แล้วเรายิงได้เฉียบคมประมาณไหนนะครับ
They take the lead.
การ setting นะครับ พวกเกี่ยวกับการยิงการอะไรผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าใครจะเห็นว่าผมบางลูกอาจจะยิงไม่เข้าเนี่ย เพราะว่าผมผมปิด ปิด auto สัก สักทั้งหมดเลยนะครับ ผมเป็นเล่นเป็นแบบ manual เองนะครับผม สาเหตุเป็นเพราะว่ามัน
Now back underway,
มันมีการ ยิงที่ไวหรือเร็วขึ้นนะครับ
and one nil it is. Let's see what happens next.
ไม่ ต้องรอจังหวะนะครับ อาจจะฝึกสัก เล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความคุ้นชินครับ
Salah.
อ่า สังเกตเห็นนะครับว่า ถ้าเราไม่ ไม่พรวดพลาดเข้าไปนะครับ นัก อ่า คู่แข่งเองก็ไม่ ไม่ได้ปล่อยบอลง่ายๆนะครับ อืม บางทีจะเห็นเขาคลึงไปคลึงมาเลย คลึงบอลคลึงซ้ายคลึงขวาคลึงจนแบบ มันจะเอาให้หลุดให้ได้นะครับ อ่า ต้องบอกว่าเวลากดตัวจ็อกกิ้งนะครับ เรากดแบบ ไม่ ไม่ใช่กดค้างนะครับ กดปล่อย กดปล่อยนะครับ ให้มันเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไป tackle ด้วยนะครับ ไม่ใช่กดค้างนะครับ ถ้ากดค้างนักเตะเรามันจะช้าเลยนะครับ มันจะช้าเลยนะครับ มันจะประกบเขาไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็ได้โอกาสแล้วก็ อื้อหือ ยังไงล่ะ ยังไงสิ Legend นะครับ อาจจะ ถ้าใครเก่งแล้วก็คิดว่า Legend มันก็คงจะธรรมดาละมั้งครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเอง Legend ก็เก่งอยู่นะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ง่ายๆอยู่นะครับผม อ่า อยากรู้ว่ามันยากหรือมันง่ายนะ ถ้า ถ้าใครแบบปรับ Legend แล้วไม่เซตแผนไม่เซตอะไรเลยเข้าไปเล่นนะครับผม ผมเคยลองดูนะ มัน มันรั่วกว่าที่เราตั้งค่าเซตแผนแบบละเอียดอยู่นะครับผม มีผลอยู่พอสมควรนะครับ การ setting ตัว squad นะครับ คือพอเรารับลึกรับ รับลึกรับเยอะนะครับ อ่า ปล่อยให้เขาเข้ามาเลยนะครับ ปล่อยให้เขาบุกขึ้นมาเลยนะครับ สังเกตเลยว่าชุด back four ผมนะครับ กับคู่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ยืนแน่นเอียดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเรื่องการบีบแย่งบอลนะครับ ให้ปรับเป็น Heavy Touch นะครับ อย่าไปทำ drop back นะครับ drop back นี่โหแย่มากเลยนะ คือแบบ drop back นี่ drop จริงๆนะครับ ไม่สนใจที่จะขึ้นมา press เลยนะครับ อาจะสังเกตดูว่าช่วงท้ายๆเกมนะครับ อย่างเกมเมื่อกี้เองนักเตะผม stamina ก็ไม่ได้หมดนะครับ ไม่ได้หมดนะครับ อ่า ขนาดแมนยูที่นักเตะไม่ได้เทพไม่ได้อะไรนะครับ stamina ไม่ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ละคนก็ไม่หมดนะครับ นะครับ โต้กลับก็จะประมาณนี้นะครับ เรา อ่า มันจะไม่มีเห็นไหมครับ แอนโทนีจะขึ้นมาไม่ทันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาลงไปช่วยรับนะครับ ถ้าเรามีคู่มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ที่มี speed สักหน่อยอย่างเมื่อกี้พาไปเองได้นะครับ แต่นี่ก็ต้อง ต้องเรียกว่าเป็นข้อจำกัดด้วยนะครับ ลองเอาไปปรับจูนนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ แต่ที่แน่ๆ วิ่งเพสตลอดนะครับ
McAllister.
ยืนขวางนะครับ อย่างฮอยลุนก็ลงมาต่ำเหมือนกันนะครับ เวลาเล่นเกมรับนะครับ
Jones.
ก็ไม่ได้ยืนโหน
Virgil van Dijk.
ไม่ได้ยืนชิดกับ อ่า คู่เซนเตอร์ของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ
Alexis McAllister.
แต่เขาก็ ก็ลงมาแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ลงมาเยอะนะครับ
Here's Robertson.
สังเกตเห็นเลยนะครับว่าเขาจะถ่ายบอลไปมานะครับ
Diaz.
เต็มที่ก็ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ แล้วก็ออกข้างนะครับ
Getting forward.
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็คัด เข้าในนะครับ
Still there for him.
ก็จะประมาณนี้นะครับ
Pulls it back.
อ่า เห็นไหม ครึ่งซ้ายครึ่งขวานี่ประมาณนี้เลยเอ
Could really lift spirits.
ที่เหลือก็ต้องลุ้นผู้รักษาประตูด้วยนะครับ ว่าผู้รักษา ประตูมัน
And over comes the corner.
จะเหนียวไหมนะครับ
And efficient defending.
อ่า การเล่นแผนเกมรับเนี่ย มัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราจะ
Szoboszlai.
control ยังไงด้วยถ้าประตูไม่เหนียวมันก็
Still looking for space.
เพราะบางทีเขาอาจจะส่องไกลนะครับ ถ้ามันเจาะยากเขาก็อาจจะยิงไกล
And the referee's whistle.
ก็เป็น ได้นะครับ
We've reached first half statement.
โอเคมาต่อในครึ่งหลังนะครับผม ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม อ่า ดู back four เป็นหลักเลยนะครับ back four ไม่ขึ้นเลยนะครับ
Fernandes.
เราก็ต้องหาจังหวะยิงจังหวะสองเอานะ ครับผม
Forward for them.
พวกชุด ชุดหน้านะ ครับ ชุดหน้ารวมทั้งแดนกลางเราก็จะบุกช่วยอยู่นะครับ
Nothing comes of it.
จะขาดแค่สี่คนล่างแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูก เอ่อ open play set piece พวกลูกคอนลูกอะไรไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ขึ้นครับ back four สี่ตัวนะครับ โอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะเติมขึ้นไปช่วยนะครับ เพราะว่าเราใช้คำสั่งเฉพาะบุคคลไว้เลยนะครับ
My goodness, that save.
ก็มีโอกาสโฉบๆมายิง
Fully stretched he was.
ได้นะครับอ่า
One for his own highlights reel.
แต่ก็ ถ้าผู้รักษาประตูในระดับหนึ่งก็ผมก็ว่าก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่ามุมแต่ละมุมที่เขา ยิงมันก็แคบอยู่พอสมควรนะครับ
Short corner routine.
ขอแค่ประตูอย่าเหวออย่าออกมาเปิดมุมเยอะนะครับ นะครับ
He might yet finish.
คือเขา ก็เดี๋ยวคัดออกไปแล้วก็ดึงกลับเข้ามาก็ไปไต่ริมเส้นเหมือนเดิมนะครับ
And denied by the keeper. Impressive.
โอกาสที่จะได้ยิงถามว่ามีไหมในการเล่นแบบนี้เขาก็มีแหละครับ <laughs> เพราะคนมันก็ไม่ได้
Rafael Varane.
ไม่อะไรอ่ะ เขาเรียกมันไม่ได้ ขนาดที่จะแบบ
Here's Luke Shaw.
ตันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็หาวิธีเจาะเรานะ ครับ
This is Varane.
แต่เล่นแบบนี้ก็ดีที่
Areas.
เราไม่พรุนนะครับ <laughs> ไม่โดนจนพรุน
Counter-attacking has been excellent. They'll be happy with the way the game's going at the moment.
นะครับ โอเค ไปต่อนะครับผม ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะครับ กับการที่ใช้แผนนี้นะครับ
Luis Diaz. Here's Robertson.
เกมรับฉบับรถบัสนะครับ โดยสไตล์ของแมนยูไนเต็ดนะครับ
Ibrahima Konate.
ที่เคยเป็นดราม่ากันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
Andrew Robertson.
รับรอโต้ แต่ แมนยูของจริงรับไม่รอโต้นะครับผม
Moving the ball forward with purpose.
<laughs> โอเค มาครับ ไป ติด นะครับ
Can they find a gap in the defence?
นี่ขนาดพวกฟูลแบ็กไม่ได้มี speed อะไรที่รวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าฟูลแบ็กไม่เติมขึ้นนะครับ ยังไงก็ไม่มีการวิ่งแข่งง่ายๆนะครับ มันจะไม่หลุดตำแหน่งนะครับเนี่ยมันจะยืนชิดกันนะครับ พอมีบอลมา เราก็ค่อยเปลี่ยนตัวโฉบออกไปนะครับไปแล้วครับไปแล้วไม่มี speed นะครับเนี่ยก็ต้องยอมทางออกข้างแล้วก็รอเพื่อนนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ รับอดทนลุกแบบ <laughs> แบบ รอจังหวะนะครับ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้าแผนแผนนี้นะครับ ถ้าเล่นจริงๆก็ ผมว่าถ้าชนะก็ ไม่น่าจะขาดเยอะไหม ถ้าเจอแบบพวกที่เขาเคี่ยวๆจริงๆนะครับ ในการเล่นกับ user ด้วยกัน แต่ผมว่าถ้าเล่นถ้าเล่นกับ เอ ไอ นะ ในระดับ Legend นะ ผมว่าก็ ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็ Legend นะครับ โอ้โห นี่พลาดเองนะ คือพรวดพลาดนะครับ นี่ถ้าถ้าพรวดพลาดมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าเราไม่พรวดพลาดมันก็ยืนพิงกันอยู่อย่างนี้แหละ มันก็ไม่ส่งเนี่ย เห็นไหม สุดท้ายมันส่งมาปุ๊บมันก็ติดนะครับ มันติด อ่า มัน มันจะติดบล็อกก็คือเราก็ต้อง อ่า นั่นด้วยนะครับ โอเค มาดูลูกโต้กลับมานะครับ นี่ก็คือเราโต้กลับเร็วได้นะครับ นี่ ขึ้นมาจากแรดฟอร์ดนะครับ สังเกตเห็นว่าพวกคู่กลางนะครับ คู่กลาง อย่างเมสันเมาส์นะครับ เราให้เขาเล่นเป็นแบบ default นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ลุกช่วยนะครับ ในแดนกลางก็จะลุกขึ้นมา เดี๋ยวมาดูในตัวของ replay อีกครั้งจะเห็นว่าเมสันเมาส์ วิ่งตามขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ตัวรุกเรามันก็จะยังมีอยู่นะครับ จะมีบูโน่ มีแอนโทนีครับ นี่ก็คือการเล่นการเล่นรุกแบบที่ผมแนะนำให้ทำนะครับ ก็คือเป็นเล่น long ball แล้วก็เป็น direct passing นะครับ อ่า ก็คือเน้นจ่ายไปด้านหน้าเป็นหลักนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่ให้เราได้เก็บตกเก็บส้มหล่นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเรา เล่นในแผนลักษณะนี้นะครับ มาก็คือเต็มนะครับ นี่เห็นเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ชุดแบ็คโฟ หน้าอาจจะโหวงเหวงหน่อยนะครับ แต่เราก็ค่อยๆทำเกมขึ้นไปนะครับ <laughs> โอ้โห โอเคโห ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เป็นการแนะนำในการ setting แผนใส่คำสั่งรายบุคคลนะครับ แบบรวดเร็วคร่าวๆนะครับผม ถ้าใครอยากดูว่าแต่ละคำสั่งทำหน้าที่ยังไงนะครับ เซตแผนแล้วมันเป็น อะไรยังไงเงี้ย ผมทำคลิป หลักที่อธิบายโดยละเอียดไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมแค่เข้ามาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าเอาตัวคำสั่งนะครับรายบุคคลมาสามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งการที่ผมเล่นให้ดูในลักษณะนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวนักเตะนะครับ มันจะยืนเป็น แพ็คยืนเป็น formation ของเขานะครับ ไม่หลุดตำแหน่งไม่ไม่อะไรล่ะ ไม่เติมเกมขึ้นสูงจนเจอโต้กลับนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ